สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่หรือว่าอ่างซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่นะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาด กลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับล้อมรอบไปด้วยวิวทิวทัศน์ของ ภูเขานะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่หรือว่าอ่างซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับวิธีการเดินทางมาที่นี่นะครับการเดินทางมาอ่างเก็บน้ำซับประดู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาแค่สิบกว่ากิโลเมตรอยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วนะครับมาตามถนนมิตรภาพจนถึงหลักกิโลเมตรที่สองร้อยแปดถึงสองร้อยเก้าเลี้ยวเข้าทางแยกซ้ายมือขับไปบนถนนลูกรังประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่นะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำซับประดู่หรือเรียกสั้นๆว่าอ่างซับประดู่นะครับอยู่ในอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นสถานที่สำหรับเล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนะครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ จุน้ำได้ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรบนตัวเขื่อนนะครับกั้นน้ำเป็นถนนกรวดบนลูกลังฐานก่อด้วยหินก้อนใหญ่สูงเลยระดับพื้นดินสามารถมองเห็นทิวทัศน์ ตามธรรมชาติโดยรอบได้อย่างสวยงามนะครับลมพัดเย็นสบายนะครับมีทางเดินลงไป เดินเล่นน้ำได้อย่างสะดวกสบายนะครับเป็นพื้นที่ว่างโล่งนะครับนอกจากเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจยังมีรีสอร์ทและร้านอาหารพื้นเมืองตั้งเรียงรายอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจนะครับมานั่งรับประทานอาหารมีปลาสดๆที่นำมาปรุงอาหารจากแหล่งน้ำนี้นะครับสารพัดเมนูเลยทีเดียวแล้วก็ชมวิวภูเขาสายน้ำและสายลมที่พัดมาอย่างต่อเนื่องเย็นสบายครับ ร้านอาหารที่นี่เขาทำเป็นซุ้มหลังคาจากนะครับให้ผู้มาเยี่ยมเยือนได้นั่งกัน ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับเปิดให้ลงเล่นน้ำก็เล่นได้ตั้งแต่แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็มีที่พักก็คือรีสอร์ทนะครับ มีรีสอร์ทที่แนะนำก็คือซับประดู่รีสอร์ทนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ทางด้านโน้นนะครับผมมองไปไกลๆก็เห็นเหมือนมีวัด อยู่บนภูเขานะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับผมเดินลงมา ข้างล่างมารับลมชมวิวบริเวณนี้ ลมพัดตลอดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คืออ่างซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ